ในวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงหนองล่อง นำโดยพัฒนาการอำเภอเวียงหนองล่อง นำทีมพชพาทำลงจัดโครงการ สร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้ กิจกรรมส่งเสริมการออม และการพัฒนาทักษะทางการเงิน Financial Literacy เพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะการบริหารจัดการทางการเงิน ให้แก่ประชาชนเป้าหมาย มีการออมและทักษะในการบริหารจัดการทางการเงิน และครอบครัวกลุ่มเป้าหมาย สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านหนองยวง หมู่ที่ 3 ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ กิจกรรมก็จะประกอบด้วยเรื่องการออมและการบริหารจัดการทางการเงิน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างความเข้าใจในระเบียบและเงื่อนไขการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การวางแผนการใช้จ่ายทางการเงิน และสร้างเงินออมค่ะ
ครับ นอกจากนี้ยังมีฝึกอาชีพทำธูปหอม และสเปรย์ตะไคร้ไล่ยุง เพื่อให้สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ได้นำไปต่อยอดทางใช้เองในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย และรวมกลุ่มผลิตจำหน่ายในชุมชน สร้างรายได้เสริมต่อไป ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมอบรมเป็นอย่างดีเลยครับ